พระพุทธองค์ตรัสว่าชีวิตของมนุษย์ที่อุบัติขึ้นมาบนโลกมนุษย์นี้มนุษย์จะได้สิ่งต่างๆที่มนุษย์ต้องการไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองข้าวของเครื่องบริโภคบริโภคใช้สอยใดๆก็ตาม ที่จะเกิดขึ้นกับมนุษย์ล้วนแต่ถูกกำหนดไว้ด้วยสิ่งที่เป็นกุศลกรรมที่เคยกระทำมา เหตุแห่งความเดือดร้อนใดๆก็ตามที่มาส่งผลต่อชีวิตเรามาจากอกุศลกรรมนั่นหมายถึงว่าชีวิตเราเนี่ยจะได้ดีหรือตกยากหรือจะมีความผิดพลาดในชีวิตหรือสำเร็จล้มเหลวสิ่งใดก็ตามมีกรรมเป็นผู้อยู่เบื้องหลังฉะนั้นพระอาจารย์ก็เลยเลือกกุศลกรรมห้าประการมาเป็นบริบทในการลงมือกระทำคือเรียกว่าสร้างกรรมใหม่ ที่ผ่านมา แล้วไป เรากลับย้อนไปแก้ไขอะไรไม่ได้สร้างกรรมใหม่ในปัจจุบันนี้หนึ่งระลึกถึงพระรัตนตรัยย้ำๆซ้ำๆท่องบทนี้เยอะๆเพื่อดึงกุศลกรรมหรือว่าให้จิตเรามีกุศลกรรมอยู่ข้างในมากๆสองสิ่งที่เป็นความเดือดร้อนด้านการดำรงชีพที่ฝืดเคืองหรือความขัดข้องแห่งการงานใดๆก็ตามเชื่อมโยงกับสิกขาบทเรียกว่าศีลศีลมีกี่ข้อ
ห้าข้อ
ห้าข้อทีนี้ข้อที่สองตั้งเจตนางดเว้นในสิกขาบทข้อนี้ว่าข้าพเจ้าขอตั้งเจตนางดเว้นการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คืองดเว้นจากอทินนาทานานี่เองเพื่อปิดทางแห่งวิบากอันดับที่สามอ่านบทรัตนปริต อันที่สี่ให้ทานในสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาเรียกว่าให้สังฆทานมีน้อยก็ให้น้อยมีมากก็ให้มากสังฆทานเนี่ยน้ำขวดเดียวก็เป็นสังฆทานได้เพื่ออะไรเพื่อให้ จิตเราถูกปรุงแต่งไปด้วยกุศลที่เป็นมหากุศลเพราะสังฆทานเป็นผลทานที่พระพุทธองค์สรรเสริญว่ามีผลมากมีอานิสงส์มากทำทานกับพระพุทธองค์เนี่ย หนึ่งร้อยครั้งไม่สู้กับให้สังฆทานครั้งเดียวข้อที่ห้าก็คืออาสารับใช้สงฆ์ ในอาวาสนั้นๆเช่นปัดกวาดถูศาลาล้างห้องน้ำมาขนขวายในกิจในอาราม ที่จะเป็นกิจในการบรรเทาการงานของสงฆ์ในสิ่งที่เราจะทำได้ในฐานะที่เราทำได้ในครั้งพุทธกาลพระองค์ก็ให้นางโรหินีสร้างศาลาสร้างศาลาไม่พอถูศาลา ตั้งน้ำไว้สี่มุมของศาลาอย่างเงี้ยเพื่อภิกษุสงฆ์องค์ประกอบห้าประการเนี้ยถ้าหากเราทำครบ โอกาสในการที่จะเปิดทางมาแห่งกุศลธรรมและทำให้เกิดโภคทรัพย์ขึ้น และการจัดการในการงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีขึ้นผ่านพ้นความเดือดร้อนในสิ่งที่เราได้เป็นอยู่กุศลกรรมตัวนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้เอง